ทำไมจะเสียบน่ากลัวจังเลยอะ
อ้าวมันจะได้ลุ้นไง
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราต้องเบาๆนะ ขณะนี้เวลา
ตีสอง
ลุกมาเล่นเกมนะคะ ทำไมเราต้องมีมะนาวด้วยเนี่ยฮะ
อ้าวจะได้ตื่นไง
ตีสอง
ใช่ก็
โอ้โห
ตื่นมาเพื่อกินมะนาว จะได้ตื่น
สดชื่น
เออสดชื่น
อีแตกพรุ่งนี้
คืออันเนี้ยมันจะเป็นเกมที่แบบเสียบอย่างเงี้ย
เออ
มันจะมีรูให้เสียบ ถ้าไอตัวเนี้ยมันเด้งขึ้นมา
อืม
ตรงใครคนนั้นก็กินมะนาว เริ่มเลยดีกว่าไม่รอช้าแล้ว
อืม
มาเป่ายิงฉุบ
ไปยิงชุบ
ยิงฉุบเข้าก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ เฮ้ย
นี่นะ มันจะมีตัวเสียบเสียบ
ตัวไม่มีการเปลี่ยนนะ เสียบก็เสียบไปเลยนะ
อืม อ่ะ มีดาบอัศวินด้วย
เขาตื่นเต้นจัง
เสียบตูด
สีเหลืองสีนำโชค
สีเขียว สีมะนาว
ตัว ทำไมเขาตื่นเต้นนะ ตัวเสียเข้าลึกได้ยังเนี่ย
มันเสียบแล้ว ทำไมจะเสียบน่ากลัวจังเลยอะ
อ้าวมันจะได้ลุ้นไง
<laughs> อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ข้างบ้านจะด่า
โหอ่อน
อืม น่ากลัวว่ะ ตัวมันจะแบบจะหมดแล้วนะ
ตัว มันเหลือแค่สามอันนะน้องๆ
น้องๆเห็นไหม
หัวแตกเลยเห็นไหม
อ่า เขาจะชิ้นใหญ่ๆให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลือกเองไหม
อืม
ทำไมตัวหั่นใหญ่ขนาดเนี้ยนี่นะ
ก็แค่ได้กลิ่นแล้วก็ดูดิ ขนลุกเลยตัว เข้าตานะ อือหือ อร่อยไหม ตีสอง
อ๋อ
ถึงที่สุดอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวตัดคลิปต่อนะ
ปวดหัวเลยเนี่ย จี๊ดมากตัว
อืม มา ต่อไป คือจะเสียงดังก็ไม่ได้ไงทุกคน
ใช่ ไม่ใช่อะไร เพราะว่าพี่แจนจะไม่อยู่หลายวัน เราต้องมาถ่ายคลิปตอนเวลานี้แหละ
อืม ตาเขา
ตัวก่อน
ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เราต้องเสียบแบบให้มันลุ้นน่ะ เขาไม่มีทางโดนสองรอบหรอก
อืม ไม่แน่
กลัว ทำไมตัวเสียบน่ากลัวจัง
เหมือนตัวไง หาที่เสียบก่อนนะ นี่ สวิน
เขาไม่มีทางโดนสองรอบหรอก
ขอรีไอ้คำพูดเมื่อกี้ด้วยนะ
เออ
อ่ะ คราวนี้เขาไม่บังคับ เพราะมันเหลือแต่ชิ้นใหญ่
โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลยอะ
ๆดูดิ โจรสลัดบอกว่า พี่แจง พี่แจง พี่แจง
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ อ่ะกินเลยนะ
สามรอบ พี่แจงอาจจะโดนทั้งสามรอบนะคะน้องๆ แล้วคือไม่ชอบกินเปรี้ยวไง แล้วใครคิดเกมนี้พี่แจง
ตัวไม่คิดจะเอาน้ำให้เขาเลยอะ
น้ำมะนาวไงชุ่มคอ
มารอบที่สามรอบสุดท้าย
ผู้โชคดีเป็นใครที่จะได้ครอบครองโจรสลัด
เขาไม่เอาสีแดงนะสีแดงสีอะไรก็ไม่รู้ตัวสวยมากเลย
ไม่ใช่สีเหลืองเหรอ
สีเหลืองนำโชค สีเหลืองนำโชค ตัวตัวไปแอบฝึกมาแล้วใช่ไหม
เขาไม่ได้แอบ ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่าเกลียดมากเลยน้องๆโอ้ยอย่าช้าอย่าช้า
แล้วทำไมเขาโดนตลอดอ่ะ เขาขออีกรอบได้ไหม
ไม่ได้
อีกรอบหนึ่ง
อ่ะอีกรอบหนึ่งก็ได้แต่ว่าต้องกินก่อน
อ่ะตัวเคลียร์พวกนี้ไม่ยอม
ไม่ยอม
มันไม่มีใครซวยขนาดนั้นหรอกจะโดนสี่รอบแค่สามรอบเองรอบที่สี่เขาไม่ซวยหรอก
ตัวไง โอ้โห
รอบสุดท้ายนะรอบที่สี่อ่ะแถมให้
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโจรสลัดนี่ก็รักพี่แจงจัง
เฮ้ย
ขนลุกขนชันนะคะ
ตื่นเลยค่ะตอนนี้
อืม นี่
ชิว
หืม
ๆอะไรตัว จ๊ะเอ๋ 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 ตัวเขาเลือกให้
ไม่ต้องเลยเมื่อกี้เขาจะเลือกให้ตัวตัวยังบอกว่าเขาขอชิ้นเล็กๆ ตัวใส่ยาพิษหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเป็นคนหั่น บอกแล้วมีใครดวงซวยหรอก
เอาอีกรอบไหม
เฮ้ย
เมื่อกี้ตอนเปิดคิวว่าตัวไม่ต้องแพ้ก็ได้นะ เดี๋ยวเขาแพ้เองใช่ไหม
เออใช่เพราะว่าพี่มิลินไม่อยากกินกลัวปวดท้องเขากินแทนไหม
นั่นเลย
เขากินแทนนะ
ไม่เป็นไรเขาเป็นสุภาพสตรีพอ
เอองั้นกินทั้งถ้วย
ไม่น้ำลายไหล โอ๊ย
ยุง ยุงยุง คนเลยตบหน้าตัวเองตัวเร็วๆพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวป่วยนะเป็นไง
อยู่ อร่อย
ฮะ
อร่อย
กินหนวดดีงั้นอะมาพอละ
ตัวคนลุก
พอละพอละเดี๋ยวเราจะต้องไปนอนพี่มิลินจะต้องไปนอนและพี่แจงจะต้องไปตัดคลิปนี้ต่อโอเคพี่แจงคงได้หลับประมาณ
เพราะพี่แจงจะหนีเที่ยวนะคะน้อง
หนีเที่ยวอะไรไม่ได้หนีไปทำงาน
ๆ หนี โอ้ เดี๋ยวพี่วิลินอาจจะไปเซอร์ไพรส์
จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> จะดีใจหรือว่าจะเสียใจ
ดีใจดิ
อ๋อ ตัวอยู่ไหน อ๋อ เขาอยู่โรงแรม
อืม
ตึงโต๊ะตึงตึงเดียวมันอย่างงี้
ไม่ใช่ พอพอพอไปละอืมใครอยากให้แบบเรามาเล่นเกมอะไรอีกรอบหน้าอาจจะเป็นแบบวาซาบิอะไรอย่างงี้ไหม
อืมวาซาบิกับขนมปัง
เออแบบใครโดนก็กินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอเคได้
เนาะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
เสียบตุด
อืม <laughs> ไปละบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย Good night นะคะ
Good night นะคะ